ท่านหญิงอย่าดื้อกับพระบิดาเลยเพคะ เสี่ยวไปบังคับให้นางลุกขึ้น ข้าไม่ได้ดื้อเสียหน่อย เพียงแต่ถึงแม้ข้าจะความจำเสื่อม แต่ก็พอจะรู้เรื่องราวความสัมพันธ์ของบิดาและบุตรอยู่บ้าง ไม่ได้เลอะเลือนถึงขั้นไม่รู้หลักคุณธรรมพื้นฐาน พี่สาวทั้งสองท่านก็เดาเอาสิ ข้าไม่อาจสัมผัสได้ถึงความรักที่บิดามอบให้บุตรเลยสักนิด และข้าเองก็มั่นใจด้วยว่า ซูจือถิงยังมิทันพูดจบ ก็ถูกผู้เป็นพระบิดาขัดขึ้นมาเสียก่อน หุบปากได้แล้ว แต่ละคำที่นางเพิ่งจะพ่นออกมาจากปากนั้นเฉียบแหลมคล้ายกับคมมีด นี่เป็นแผนการใหม่ของนางงั้นหรือ ข้าขอสั่งให้เจ้าทั้งสองคนลุกขึ้นเดี๋ยวนี้ ถึงกระนั้นเสี่ยวซานและเสี่ยวไปก็มิอาจลุกขึ้นยืนได้ เพราะเจ้านายของพวกนางทั้งสองคนยังไม่ลุก ท่านหญิง ลุกขึ้นเถอะเพคะ ตั้งแต่ตกม้าหัวเข่าของพระองค์ก็มีอาการปวดอยู่ตลอดเวลา หากคุกเข่านานๆ เกรงว่า ท่านจะพิการเอาได้ ก็ดีสิ ถึงตอนนั้นท่านอ๋องจะได้รีบไล่ข้าให้ออกจากจวนอ๋องเสียที ข้ารู้ว่าท่านอ๋องไม่เก็บสตรีพิการเอาไว้ให้รกหูรกตาหรอก ก็ในเมื่อพระองค์มีธิดาแสนรักพระองค์ใหม่แล้ว จะสนใจดีอะไรกับข้ากัน ซูจือถิงไม่ได้ประชดประชัน นางพูดความจริง แต่เป็นความจริงที่กลั่นกรองออกมาจากห้วงจิตสำนึกของเจ้าของร่าง เป็นความจริงที่เจ้าของร่างไม่กล้าเอื้อนเอ่ยมันออกมา เมื่อนางกล่าวจบ สีหน้าของซูชินอ๋องก็ดูโกรธจัดกระบี่สีเงินยวงถูกชักออกมาจากฝัก แสงสีเงินของมันสะท้อนใส่ใบหน้างดงามของนาง หรือว่าวันนี้เขาคิดจะสังหารนางกัน พวกเจ้าทั้งสองคนกลับไปที่เรือน ไม่มีคำสั่งข้า ห้ามออกมาจากที่นั่น ซูเจียเฉิงออกคำสั่ง ส่วนเจ้าก็คุกเข่าอยู่ตรงนี้ ไม่มีคำสั่งข้า ห้ามลุกไปไหนทั้งสิ้น ซูจือถิงหน้าซีด อิบอายแล้ว ถ้าไม่หนาวตายก็ปวดหัวเข่าจนตาย หรือถ้าจะลุกก็คงถูกเขาบั่นคอจนตาย ท่านอ๋องละเว้นด้วย ละเว้นท่านหญิงด้วย เสี่ยวไปเสี่ยวซานโขกศีรษะอ้อนวอน ถ้าพวกเจ้าไม่ไป ข้าจะใช้กระบี่เล่มนี้ปลิดชีพของนางเสีย กระบี่ถูกวางเอาไว้บนบ่าของสตรีที่นั่งคุกเข่าอยู่ เขาอยากให้นางอ้อนวอนเขาเหมือนกับที่เคยทำ เขาอยากให้นางเรียกเขาว่าพ่อเหมือนกับที่เคยเรียก ข้าจะนับ1 ถึง 3ถ้าพวกเจ้าไม่ไปจากที่นี่ ท่านหญิงของพวกเจ้าจะกลายเป็นเศษเนื้อ แล้วไปแล้วไปแล้ว หม่อมฉันไปแล้ว ความเงียบสงบกลับมาอีกครั้ง บ่าวไพร่ทุกคนที่อยู่ในบริเวณนั้น ไม่กล้าออกหน้าขอร้อง อย่างไรท่านอ๋องก็ลงโทษท่านหญิงทิ้งอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว นับตั้งแต่ท่านหญิงอี้ปรากฏตัว ถึงแม้จะไม่มีครั้งไหนรุนแรงเท่าครั้งนี้ก็ตาม เห็นสีหน้าของบุรุษตรงหน้าแล้ว ซูจือทิ้งลอบยิ้มมุมปาก เขาคงอยากให้นางอ้อนวอนขอความเห็นใจสินะ เห็นไหมล่ะเพคะ อย่างไร พระองค์ก็ไม่ได้คิดว่าหม่อมฉันเป็นธิดาอยู่แล้ว หม่อมฉันไม่เคยเห็นพระบิดาที่ไหนแสดงความรักต่อธิดาได้อ่อนโยนขนาดนี้มาก่อน <laughs> พี่สาวทั้งสองเล่าให้หม่อมฉันฟังว่า ตั้งแต่ที่หม่อมฉันยังเยาว์พระองค์เคยรักหม่อมฉันมากถึงเพียงไหน น้ำเสียงของซูจือถิงเริ่มสลดลงเล็กน้อยนางแหงนหน้าขึ้นไปมองบุรุษใจร้ายผู้นั้นเขายังมิคงเดินจากไปทำท่าทางเหมือนกับรอโอกาสที่จะสังหารนางเสียอย่างนั้น พูดจาเลวไหลโทสะทำให้ผู้เป็นพระบิดาขยับกระบี่เข้าไปใกล้กับคอนางอีกนิด พี่สาวเล่าให้ฟังว่าหม่อมฉันชอบดื่มน้ำบ๊วยผสมน้ำผึ้งแช่เย็นในฤดูร้อนน้ำขิงอุ่นๆในฤดูหนาวไม่ว่าจะยากลำบากขนาดไหนทั้งสองพระองค์ก็จะสรรหามาให้แต่ตั้งแต่ที่พระมารดา ไม่สินางก้มหน้าลงไป จากนี้ไปหม่อมฉันคงจะเรียกพระนางว่าเสด็จแม่ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เมื่อกล่าวถึงพระมารดาหัวใจของจูจือถิงก็เจ็บขึ้นมานิดๆแสดงว่าความรักที่พระมารดามอบให้เป็นความจริงแม้จะรู้อยู่แล้วว่าเด็กตัวน้อยในเวลานั้นมิใช่ธิดาที่แท้จริงของพระนาง น้ำบ๊วยผสมน้ำผึ้งแช่เย็นชื่นใจน้ำขิงอุ่นๆที่ผสมดอกกุ้ยวาไม่ใช่น้ำขิงเฉยๆใช่ว่าเขาจำไม่ได้ว่านางชอบดื่มชอบกินอะไรแต่จะให้เขากลับไปรักใคร่เอ็นดูนางเหมือนเมื่อก่อนนะหรือมิผิดต่อฉีเย่อี้หรอกหรืออย่างไร ความสะดวกสบายที่เจ้าได้รับมาตลอดชีวิตข้าก็แค่เอามันคืนและมอบมันให้กับเย่อี้เจ้าไม่พอใจงั้นหรือ ใช่เพคะหม่อมฉันไม่พอใจสายตาของนางไร้ซึ่งเยื่อใยต่อบุรุษตรงหน้ากระบี่ที่พาดอยู่บนบ่าค่อยๆขยับเข้าไปใกล้ชิดต้นคอขาวผ่องมากขึ้นเรื่อยๆถึงแม้จะไม่มีหิมะตกแล้วแต่อากาศในเดือน12นี้ก็ยังหนาวเหน็บเข้าไปจนถึงสุดขั้วกระดูกหัวเข่าที่ทนมาได้สักพักเริ่มไม่ไหว ดูท่าเจ้าคงไม่อยากมีชีวิตอยู่อ่อนวอนข้าสิเรียกข้าว่าพ่อเหมือนกับที่เจ้าเคยเรียก แล้วข้าจะให้อภัยเจ้าเหมือนกับที่ผ่านๆมา <laughs> คนตัวเล็กแค่นหัวเราะ รู้อะไรไหมเพคะพี่สาวทั้งสอง พูดประโยคนึงกับหม่อมฉันว่าโชคดีเหลือเกินที่พระองค์จำเรื่องเลวร้ายเมื่อ3 ปีก่อนไม่ได้ ไม่ว่าหม่อมฉันจะขอร้องให้พวกนางเล่าให้ฟังขนาดไหนแต่พวกนางก็ไม่ยอมเล่าพวกนางมักจะเล่าเรื่องราวดีๆความรักของท่านอ๋องกับพระชายาที่มีต่อเด็กน้อยถิงถิงให้หม่อมฉันฟังแต่ไม่เคยเล่าให้หม่อมฉันฟังเลยสักนิดว่า3 ปีที่แล้วหลังจากที่ธิดาตัวจริงของพระองค์ปรากฏตัวเรื่องราวมันเป็นเช่นไร แต่ถึงตอนนี้หม่อมฉันจะเริ่มเข้าใจถึงสาเหตุแล้วว่าเหตุใด ที่พวกนางไม่ยอมเล่าให้ฟัง ก็เป็นเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวเลวร้ายที่ไม่ควรจดจำนั่นเอง หม่อมฉันเองก็ยังรู้สึกโชคดีนะเพคะ ที่เรื่องราวความรักของพระองค์ที่เคยมอบให้ เป็นเพียงเรื่องราวเรือนรางที่ราวกับหมอกควัน ถ้าหากหม่อมฉันถูกพระองค์สังหารกลายเป็นวิญญาณ ก็จะได้ไม่นึกเสียใจในภายหลัง เพราะหม่อมฉันนั้นจำมันไม่ได้เลย ซูจือถิง ข้าใจดีกับเจ้ามากเกินไปใช่หรือไม่ ชื่อนั่นเป็นชื่อของธิดาที่ข้าตั้งใจตั้งเป็นอย่างดี ความรักความห่วงหาอาทรที่ข้ามอบให้เจ้าไป มันควรเป็นของธิดาข้า ความสุขสบายทั้งหมด เจ้าเป็นผู้แย่งมันไปจากนางทั้งสิ้น <laughs> งั้นหม่อมฉันคืนให้ดีไหมเพคะ สิ้นเสียงมือของซูจือถิงก็จับคมกระบี่หมายจะปาดคอของตนเอง ซูเจียเฉิงไหวตัวทันรีบถอนกระบี่ออกจากมือนาง กลายเป็นว่าคมของมันบาดลึกเข้าไปที่มือเล็กบอบบาง เจ้า ทำไมล่ะเพคะ เปลี่ยนใจแล้วเหรอ ถ้าหม่อมฉันตาย ชื่อนี้ก็จะตายไปด้วย ตัวตนนี้ทุกอย่างจะได้กลับไปเป็นของธิดาของพระองค์ไงเพคะ บาดแผลที่ฝ่ามือเมื่อโดนในขาแรกนางยังไม่รู้สึกเจ็บจนกระทั่งเห็นว่าเลือดไหลนองเต็มเสื้อผ้า <laughs> เจ็บจัง น้ำเสียงของซูจือถิงอ่อนแรง นางใช้เสื้อคลุมเก่าเก็บของตน ค่อยๆพันม้วนเป็นปมห้ามเลือด เขาหันหลังเก็บกระบี่เข้าไปในฝัก โชคดีที่เขาดึงกระบี่ออกมาได้ทัน ไม่เช่นนั้นนางคงถูกเขาสังหารไปแล้ว ส่วนตอนนี้ตนเองก็เพิ่งจะเห็นว่ามีรอยเลือดติดอยู่ที่กระบี่สีเงิน ผู้เป็นบิดาหันกลับไปหาบุตรสาวจอมปลอมของตนเอง ทิ้ง ทิ้งทิ้ง ใบหน้าของเด็กสาวซีดเซียว ใบหน้านั้นเป็นใบหน้าที่เขาประคบประหงมดูแล รักและเอ็นดูมาตลอดชีวิต สายตาที่นางมองกลับมาที่เขา มันเต็มไปด้วยร่องรอยแห่งความเจ็บปวด นางมองหน้าเขาไม่กล่าวร้องขอความช่วยเหลือ ขอความเมตตาจากเขาเลยสักนิด ก่อนที่สุดท้ายร่างเล็กแบบบางจะล้มลงกับพื้นศิลาเย็นเฉียบ